บ่อยครั้งที่ผมใช้มือถือ ในขณะที่ขับรถ ซึ่งมันเป็นอันตราย ผมจึงอยากจะเลิกทำแบบนี้ แต่ถ้ามันจำเป็น ผมจะหยุดรถก่อน เพื่อความปลอดภัยของผมและคนที่ใช้รถใช้ถนน
ผมเป็นคนขี้ลืมครับ ในเวลาที่ขับรถก็เช่นกัน ผมมักจะลืมเปิดไฟเลี้ยวอยู่ประจำเลยครับ แต่พอเปิดปุ๊บผมก็เลี้ยวปั๊บ ผมก็ต้องฝึกตัวเองให้มีสติเวลาขับรถ มันอาจจะเป็นปัญหาให้กับคนอื่นที่ไม่ทันระวังตัว และอาจเกิดอุบัติเหตุได้ ที่สำคัญคือผมก็ไม่อยากโดนเขาด่าเหมือนกันครับ ผมก็อยากจะเตือนเพื่อนๆที่ขี้ลืมเหมือนกันครับ อยากให้ลองเปิดไฟเลี้ยวดูบ้าง อยากให้มีสติเวลาขับรถจะได้ไม่เป็นปัญหากับคนอื่น แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของตนเองด้วยครับ
ผมเป็นคนที่ขี้เกียจและชอบขับรถย้อนศร แต่บางทีมีรถสวนมาก็เกือบเกิดอุบัติเหตุ เพื่อตัดปัญหาผมจะเลิกขับรถย้อนศรแล้วครับ
ปกติหนูไม่ค่อยสวมหมวกกันน็อกค่ะ เพราะทั้งขี้เกียจใส่ ทั้งร้อนแล้วก็อึดอัด แล้วก็ทำให้ผมเสียทรงด้วย แต่พอเห็นข้อเสียของการไม่สวมหมวกกันน็อกเนี่ย หนูก็อยากจะทำให้มันบ่อยขึ้น ทำให้เป็นปกติในชีวิตประจำวัน เพราะถ้าเกิดพลาดพลั้งเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ย หมวกกันน็อกเนี่ยแหละค่ะที่จะเป็นสิ่งแรก เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยผ่อนหนักให้กลายเป็นเบาได้ค่ะ